ในปี 2021 แม้สถานการณ์โควิด -19 จะเริ่มคลี่คลาย แต่วิกฤตประเทศไทยยังไม่จางหาย เศรษฐกิจถดถอย ความเหลื่อมล้ำที่ถ่างมากขึ้น ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ไม่มีวันหวนกลับ ก่อนทุกอย่างจะสายเกินแก้ ขอชวนฟังเสียงจากต่างมุมมอง ทั้งภาครัฐ เอกชน สถาบันการศึกษา ประชาสังคม คนรุ่นใหญ่ คนรุ่นใหม่ ในงาน The Standard Economic Forum 2021 The Great Reform: Thailand's Tipping Point for a Sustainable Future วันที่ 26-28 พฤศจิกายน 2564 พบกับฟอรัมที่ครอบคลุมทุกประเด็นเร่งด่วน ทั้งเศรษฐกิจ การเมือง เทคโนโลยี สังคม สิ่งแวดล้อม การศึกษา เพื่อค้นหาอนาคตของประเทศไทยที่ทุกคนอยากเห็นร่วมกัน เปิดจำหน่ายบัตรตั้งแต่ 1 พฤศจิกายน 2564 บัตรราคา 3,900 บาท พิเศษสำหรับ Early Bird ซื้อบัตรภายในวันที่ 20 พฤศจิกายน เหลือเพียง 2,500 บาท ซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์และเคาน์เตอร์เซอร์วิสทุกสาขา
This is TheStandardPodcast, the eye opening experience for your ears.
สวัสดีครับ ผมบิ๊กบุญ และคุณกำลังฟังคำนี้ดีพอดแคสต์สะสมศัพท์กันวันละนิดภาษาอังกฤษแข็งแรง วันนี้กลับมาพร้อมกับ 2 หนุ่มที่ไม่ได้ยินเสียงมาตั้งนาน หน้าก็ไม่ได้เห็นมาพักใหญ่ ๆ เลยนะครับสำหรับคุณผู้ฟังทาง YouTube จะได้เห็นหน้าน้องดิวและน้องปันในวิดีโอวันนี้ด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
สบายดีไหมครับ
ับ
ดูเหนื่อยๆเนอะ
<laughs> ช่วงนี้เหนื่อยๆครับเหนื่อยๆใช่ครับผม
เพราะปันเหน็ดเหนื่อยกับโปรเจกต์ที่เรียนอยู่ใช่ไหมตอนนี้ ครับผมส่วนดิวก็เหน็ดเหนื่อยทุกวันเป็นประจำอยู่แล้วกับคำนี้ดีนะครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องเกี่ยวกับอีกหนึ่งอย่างที่เป็น toxic เรารู้สึกว่าหลาย ๆ ครั้งเวลาที่เราทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเรื่อง toxic เนี่ย
ครับ
อุปติกิริยาดีนะครับ
ใช่
แล้วก็แบบมีรู้สึกมีคนชอบ
<chuckles>
น่าจะเป็นเพราะว่าเคยเจอมาเหมือนๆกัน
อืม
แล้วก็แน่นอนว่าทุกคนไม่อยากให้มันเกิดความ toxic ในชีวิตเนาะแต่ทีนี้บางครั้งการ toxic มันไม่ได้เกิดมาจากการแบบตั้งใจ toxic มันเกิดมาจากการแบบเผลอบ้าง หรือแบบไม่รู้บ้างคือแบบบริสุทธิ์ใจจริง ๆ แล้วก็อาจจะแบบ ignorant บางส่วนอะไรเงี้ย แต่ทีนี้ทำยังไงให้เราไม่เผลอวันนี้จะเป็นเรื่องของ toxic questions นะครับคำถามที่มัน
ครับ
toxic เราไปเจอคำหนึ่งโดยดิวนะครับ ไปเจอคำว่าอะไรมาครับ
คำว่า loaded questions ครับ
loaded มันคือยังไงฮะ
มันคือถ้าเปรียบเทียบคำถามเนี้ยเป็นเหมือนกับการยิงปืนนะครับ
อืม
ก็คือปืนเนี่ยแบบใส่กระสุนเรียบร้อยแล้ว
อ่า
เหมือนกับว่าเรามีกระสุนเรียบร้อยแล้วก็พร้อมที่จะยิงลั่นไกแล้วไอ้กระสุนเนี้ยมันเป็นเหมือนกับ
อืม
negative presupposition in a way
อืม อืม
ใช่เป็นเหมือนข้อสมมติฐานบางอย่างที่ Interrogator หรือว่าผู้ถามเนี่ยมีกับผู้ถูกถามอยู่แล้ว
ครับ ฟังแล้วปันรู้สึกเข้าใจคำว่า loaded question เนี่ยครับ มันคืออะไรครับ
ก็คิดว่าพอจะเข้าใจเพราะเอาจริงๆก่อนที่จะมาอัดก็คือแบบยังงงอยู่ <laughs> ว่าแบบเอ๊ะมันคือไงกันแน่
อือฮะ เพราะจริงๆเราก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันนะ โดย definition เนาะ
อืม ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าโอเคเราเห็นภาพของปืนที่ loaded คือปืนที่ใส่กระสุนพร้อมยิง
อืม ครับ
อืม
นะครับ ปืนที่ไม่ loaded ก็คือไม่มีลูกนั่นเอง
ใช่
แต่ทีนี้คำถามที่มัน loaded ก็คือมันพร้อมจะยิงใส่คน แล้วก่อให้เกิดการบาดเจ็บ อาจจะถึงตายก็ได้
อืม
อืม
นั่นก็แปลว่าเป็นคำถามที่อันตราย
ใช
นะครับถ้าสมมติเกิดจะพูดถึงคำถามที่ทำร้ายคนฟัง
่
เรานึกถึงคำถามประเภทไหนออกบ้าง
<laughs> คือในหัวตอนเนี้ยมันจะเป็นอารมณ์เหมือนแบบถามผู้หญิงว่าอายุเท่าไหร่อย่างเงี้ย
อา
อู้อัน
<laughs>
<laughs>
นี้ก็อาจจะถูก
How old are you?
อือ ๆ ๆ
คนถูกทำร้ายอาจจะเป็นเราก็ได้นะครับ
<laughs>
หรือคำถามพวกคำถามสุดฮิตเวลาไปรวมญาตินะทำงานอะไรอยู่เนี่ยจบหมอมาไม่ใช่เหรอมันไม่ได้ทำงานทางด้านนี้แล้วเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเมื่อไหร่จะแต่งงานมีแฟนหรือยังหรืออะไรประมาณนี้ใช่ไหมในคำถามอันตรายในความรู้สึกเรา
อืม ใช่ อืม
ดิวคิดคำถามอื่นประเภทอื่นออกไหม
สำหรับดิวที่เรียนภาษาอังกฤษมานะครับ ก็จะมีคนถามว่าเรียนภาษาอังกฤษจบมาแล้วจะไปทำอะไร
อู้ทำลายความรู้สึก
<laughs> ใช่หรือว่าแบบบางอันคือแบบว่านี่เรียนภาษาอังกฤษจริงหรือเปล่าเนี่ย
นะครับ เจ็บก็มีอีก
<chuckles> ใช่
แต่บอกไปเลยครับว่าเอามาทำอะไรก็เอามาทำคำนี้ดีครับ
เอ
ใช่
อันนี้พี่ว่าดิวน่าจะเป็นคนหนึ่งที่เรียนแบบทำงานตรงกับสิ่งที่จบมามากที่สุดคนหนึ่งเท่าที่เคยรู้จักมาเหมือนกันนะ
อ
ใช่ใช่
อืม
โอเคนั่นคือคำถามที่มันทำร้ายเรานะครับหลายๆคนก็อาจจะเริ่มนึกออกแล้วว่าอ๋อเคยเจอคนถามประเภทนี้แล้วมันก็เจ็บเหลือเกินนะครับ
อืม
ทีนี้ loaded questions คือยังไงเขามีตัวอย่างคลาสสิกใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่านไหนลองอ่านตัวอย่างคลาสสิกให้ฟังหน่อย
เขาบอกว่า have you stopped mistreating your pet or have you stopped beating your spouse? อืม
ถ้าแปลตรงๆก็คือเลิกรังแกสัตว์เลี้ยงของเธอหรือยัง
อืม
หรือว่าเลิกตบตีสามีหรือภรรยาของเธอหรือยัง
ใช่
อืม
คำถามนี้มัน loaded เพราะว่าอะไร
เพราะว่ามันมี presupposition หรือสมมติฐานที่คนถามเนี่ยตั้งอยู่แล้วว่า คนคนนี้เนี่ยทุบตีสามีหรือภรรยาหรือว่ารังแกสัตว์ <chuckles>
รวมถึงสัตว์เลี้ยง อ๋อ โอเคก็คือหนึ่งลักษณะสำคัญของ loaded question มันต้องเป็นการทึกทักนะ
อืม
อืม
มีแบบ presume มาแล้วว่าคนคนนี้ต้องทำในสิ่งนี้แน่เลยใช่ไหมครั่บและข้อสันนิษฐานที่ว่านี้นะครับอาจจะต้องมันต้องมีอันหนึ่งที่เชื้อเชิญให้อีกคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า
ใช
no ไม่จริง
อืม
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 จะว่าไปแล้ว loaded question มันคือคำถามชวนตีดีๆนี่เองหรือเปล่า
ใช่ๆว่าอย่างนั้นก็ได้ครับอืม
อืม
ลองถ้าสมมติเกิดเป็น format นี้เนี่ยปันนึกอย่างอื่นออกไหมว่าคำถามประเภท loaded question ที่อาจจะเคยเจอมาเช่นอะไรบ้าง
<laughs> น่าจะอารมณ์เหมือนแบบ Have you started studying yet แบบสมมติเราเล่นเกมอยู่
อืม <laughs>
<laughs> ในห้อง
อ๋อ
<laughs> แม่เดินมาแบบ Have you started have you หรือเปล่าไม่แน่ใจว่าแบบมันใช่หรือเปล่าแบบว่า
อืมๆ
วันนี้เราจะมาดูแล้วกันเขามีตัวอย่างมาเยอะเหมือนกันนะครับจริงๆพี่ก็นึกถึงคำถามประมาณนี้เหมือนกันนะแบบคำถามที่มันดูมีความ
<laughs> อืม
accusing คือกล่าว
อืม
อืม
หาใช่ไหมครับมีความกล่าวหามีความ attacking คือโจมตีเรา
ครับ
แล้วก็เชื้อเชิญให้เราทะเลาะด้วย
อืม
นี่คือลักษณะของ loaded question นะครับมีอะไรบ้างที่เขายกมาเป็นตัวอย่างและเราจะทำยังไงให้เราไม่เผลอถามคำถามเหล่านี้ออกไปนะครับเพราะว่านึกออกถ้าสมมุติเกิดมันเป็นแบบสมมติดีเบต
อืม
หรือว่าอาจจะเป็นแบบ interview with a politician probably
Yeah.
แล้วเราต้องการให้เขา โต้ตอบกลับมาเพราะเราอยากจะเช็คว่า เขาจะตอบคำถามที่ยากๆนี้ยังไง
อืม
อันนี้เข้าใจได้ว่าบางทีการใช้
อืม
loaded question เนี่ยมันเป็น tactic นะครับ
ใช่
แต่ถ้าเกิดไม่ใช่กรณีนี้กับคนที่เรารักกับคนที่เราอยากอยู่ด้วยอย่างสงบสุขไม่อยากจะมีปากมีเสียงกัน เคยลองสังเกตไหมว่าเป็นเพราะเราหรือเปล่าวะจริงๆแล้วอะที่เผลอพูดอะไรแบบนี้ออกไป
อืม
อืม
แล้วก็เลยทำให้ต้องตบกันนัวเลยนะครับแต่ที่จะอยู่กันดีๆนะครับอ่ะคำถามแรกเขาบอกว่า Have you stopped bullying your brother?
อืม
อืม
ก็คือ
ก็คือเลิกบุลลีพี่ชายน้องชายของแกหรือยัง
มึงเลิกแกล้งน้องอย่างเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยประมาณนั้นนะครับคำถามนี้มัน
อืม <laughs> อืม
loaded เพราะว่าอะไร
คือมันจะมีแบบ pre-assumption ว่า
อืม
the person that was being asked is new notorious with his
อืม
For bullying
for bullying his siblings อะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม
มันก็เลยเป็นการ assume ไปเลยว่า ไอ้คนเนี้ยมันต้องแกล้งน้อง
อืม
อืม
ทั้งที่จริงๆแล้วเราอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่า เรื่องราวมันเป็นยังไงจริงๆก็อาจจะโดนน้องแกล้งก็ได้แล้วก็แค่บอกว่า
ใช่
fight back
อืม
ก็ได้ทีนี้ไอ้คำถามอย่างเงี้ยมันจะทำให้คนถามถ้าเกิดเขาไม่ได้มีพฤติกรรมดังกล่าวหรือว่าเขารู้สึกแบบจี๊ดกับอะไรบางอย่างที่ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะรู้ว่ามันเป็นเรื่องของเขากับน้องกับในครอบครัว
อืม
เขาก็ต้อง ถลันตัวออกมาปกป้องตัวเอง ต้องออกมาทะเลาะกับเรานะครับถ้าเกิดเราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอาจจะต้องเปลี่ยนคำถามนิดนึงเช่นอาจจะต้องถามไปกว้างๆนะครับว่า so how's your brother doing? So what's happening between you two?
อืม
What's happening between you guys? คือถามกว้างๆไปก่อนแทนที่เราจะไปโจมตีเขาเลยว่าหยุดแกล้งน้องหรือยัง
อืม
อืม
นะครับหรือว่าอาจจะถามเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์โดยรวมก็ได้ว่า so has the relationship between you and your brother gotten better?
อื
อื ม
คืออาจจะเป็นความแบบ common knowledge ทุกคนรู้ว่าสองพี่น้องเนี่ยไม่ถูกกัน
ใช่
แต่การที่เราจะไปใส่ความเลยว่าหยุดแกล้งน้องหรือยังมันเป็นคำถามที่ชวนตี แต่ถ้าสมมุติเกิดเราถามกว้างๆว่าความสัมพันธ์ระหว่างแกกับน้องเนี่ยเป็นยังไงดีขึ้นบ้างไหมหรือว่าแกกับพี่เนี่ยมันดีขึ้นบ้างไหม
อืม อืม
มันเปิดโอกาสให้คนอธิบายตัวเขาเองได้เนาะ
ครับ
อืม
อย่าเพิ่งด่วนสรุป
ใช่ มันไม่งั้นมันจะเป็นการใช่ jump to conclusion
Yeah.
นะครับอ่ะอย่างคำถามที่สองสมมุติ Do you actually support this terrible politician?
อืม
Terrible
Terrible
<laughs>
ชี้นำมากๆ เออมันเป็นส่วนหนึ่งของคำถามชี้นำด้วยเนาะ
ใช่ๆ
อืม
เออ ก็คือ เอ๊ะ แกยังสนับสนุนนักการเมืองห่วยๆ คนนี้อยู่อีกหรือ
อืม
อืม
เออ
คือคิดว่าคำถามเนี้ยมันดูชัดเจนกว่าคำถามที่หนึ่งนะครับส่วนตัว
ครับ
เพราะว่าคำถามที่หนึ่งมันก็แอบแบบ
อืม
ยังสำหรับคนที่ยัง <chuckles> พอพยายามเข้าใจ loaded question ว่ามันคืออะไรอะรู้สึกว่า
อืม
อืม
อันเนี้ยดูแบบอ๋อมันดูมี agenda
อ่
อื
มากกว่าแบบ
า
ม
ว่าอันแรกรู้สึกว่ามันอาจจะยัง มันยังแบบเล่นๆกันได้ในระดับหนึ่งอะไรเงี้ยแบบว่าย
ก็เป็นไปได้
อืมั
งแบบ ยังมีความแบบหยิกแก้มเล็กๆอะไรเงี้ยแบบว่า
อืมอืม
So it depends on the relationship between.
It really depends on the relationship, but this one though, it's like kind of
Yeah, it's
อืม
like ah
attacking.
Yeah.
It's attacking
<laughs> yeah.
because we're talking about something that they believe in,
อืม
right?
อืม
เรา support นักการเมืองคนไหนเราก็ต้องรักของเราเชื่อของเรา
อืม
อืม
นะครับ อันนี้เป็นการ attack เขาอย่างชัดเจน แล้วเราจะถามอะไรแทน loaded question ในนี้ได้บ้าง
เขาบอกว่าwhat do you think about this politician
อืม
อันนี้ก็คือจะ general มากขึ้นแล้วก็เปิดโอกาสใช่
What do you think about ถามความเห็น
อืม
อืม
กว้างๆ ยังไม่มีการตัดสินอะไรใช่ไหมครับหรือยังไงดีอีกปันเช่น
อืม
หรือ
ก็อาจจะแบบเหมือนแบบ I heard about this politician, like, do you support him or not,
อืม
อืม
like,
อืม
อื
and like why or something like that คือแบบ
ม อ่า
อืม
มันก็จะมีความแบบเป็นคำถามปลายเปิดแบบ ใน
อืม
ข้อสอบข้อเขียนมากขึ้นอะไรเงี้ย
ก็สอบข้อเขียนเออเพราะมันไม่ได้
คือจะ
เป็นการตัดสินว่า เพราะการเขาว่า support มันเป็นคำกลางๆ
อืม
อืม
มันไม่ได้แปลว่า support แล้วดีหรือ support แล้วไม่ดีใ
อืม
อืม
ช่ปะเออ
แล้วอีกอย่างพอมันมีคำว่า
อืม
actually support เนี่ยมันดูแบบเหยียดด้วย
เออจริง
มันดูแบบ do you really really support this terrible politician
จริงเหรอจริงเหรอคนอย่างแกบอกว่าสนับสนุนคนอย่างนี้เหรอเนี่ย
ใช่ อืม
อ่า
อืม
เออจริง
เหมือนแบบมีความแบบ disappointment about you as well <laughs> แบบเป็นไปได้ไงวะเพื่อน
อ่า เออเหยียดและเหยียบย่ำและ
เออ
ใช่
อ๋อใช่แสดง disappointment
อืม
อืม
ก็เป็น loaded question เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งต้องรู้สึกแย่แล้วรู้สึกว่าเขาต้องออกมาป้องกันตัว
อืม
กับ
อืม
อะไรที่เขากล่าวหาเรา ซึ่งจริงๆเขาอาจจะ
ใช่
support นักการเมืองคนนี้ก็ได้ แต่ว่า terrible บางทีก็อาจจะไม่ได้คิดอย่างนี้ไงเขาก็
อืม
อืม
มีเหตุผลของเขานะครับอ่ะเห็นได้จากแบบ
ใช่ๆ
นึกถึงพวกกระทู้ตามบอร์ดเว็บบอร์ดต่างๆเนาะอาจจะมีความประมาณ
ครับ
loaded question มันมีความกระทู้ล่อเป้าประมาณนึง
ครับ <chuckles>
เออชวนให้คนลุกขึ้นมาแล้วแบบ แหย่ให้จี๊ดแหย่ให้
อืม
so I think the person asking these kind of questions really want people to lose their cool because
Yeah.
อืม
it's fun for them to
อืม
อืม
witness this. ชอบเห็นคนหัวเสีย ชอบเห็นคนออกมา บอกว่าออกมาโวยอ่ะ
อืม
อืม
เออแล้วจะรู้สึก
<chuckles>
รู้สึกว่าเราสามารถแหย่เขาได้สำเร็จอะไรอย่างเงี้ย
พวกปั่น ครับ
โอเคอ่ะคำถามต่อไปคำถามต่อไปสมมติเคยถามคนอย่างนี้หรือเปล่าว่า
อืม
Do you feel guilty that you said bad words to me?
อืม
อืม
ไอ้คำพูดที่แกพูดออกมาเนี่ย ที่พูดกับฉันเนี่ย พูดออกมาแล้วรู้สึกผิดบ้างไหม
อืม
อืม
อันนี้มัน loaded ตรงไหนครับ
มันก็คือแบบโยนว่าต้อง assume ไปแล้วว่าเขาต้องรู้สึก guilty
ควรจะต้องรู้สึกอย่างนี้เนาะ
อืม
เขาควรที่จะต้องรู้สึก guilty กับเรา แล้วก็
อืม
remind เขาไปด้วยว่าแบบ oh do you remember like you offended me that time หรืออะไรเงี้ยเหมือนแบบ
อืม อืม
อืม
มันก็มีความแบบไปขุดเรื่องที่ผ่านมาแล้ว
อื ม
Feeling guilty yet? You want to say sorry to me
Yeah.
probably อะไรเงี้ย
อืม
อืม
แล้วก็เขาว่า bad words อีกเนาะเราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าเหมือนกับเรายัดข้อกล่าวหานี้ใส่ปากเขาไปแล้วว่าเขาพูดคำพูดที่แบบแย่ๆออกมา
อืม
อืม
พูดยังไงได้แทน loaded question อันนี้
Why did you say those words to me?
อืม
เราเปลี่ยนจาก bad words เป็น those words ก็คือเราเปิดกว้างเปิดพื้นที่ให้เขา
อ่า อืม
define ว่า word ที่เขา
อืม
พูดออกมาเนี่ยมันดีหรือไม่ดียังไงให้เขาได้แก้ตัวได้แก้ต่างอะไรอย่างงี้ครับ
อืม แล้วก็ไม่ต้องบอกว่า do you feel guilty เพราะมันเป็นคำถาม
อืม
อืม
yes no ไปเลยอะถูกป่ะ
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นก็อาจจะถามว่า why do you say those words to me?
อืม
ทำไมนายพูดกับเราอย่างนั้นนะครับหรือยังไงดีครับ
หรือ
ก็ how do you think I would feel about what you said to me?
อื ม
It's like
อืม
อืมก็เราก็เหมือนที่พี่พูดเมื่อกี้ก็คือตัดแบบ
อืม
เหมือนแบบอย่าไปโยนความผิดว่าแบบเอ้ย you have to feel guilty แบบว่า
อืม
อืม
ไม่ได้ lead เขาไปในทางที่เขาต้องรู้สึก
อืม
negative
งั้นคำถามที่สองอาจจะดูเชื้อเชิญให้เขาแบบ
ไปแล้ว
empathize เรามากขึ้นว่า
อืม
นายคิดว่านายพูดออกมาอย่างนี้แล้วเราจะรู้สึกยังไงวะ
อืม
อืม
เออเออแต่มันอยู่ที่ท่าทีเหมือนกันเนาะ
ใช่
ท่าทีน้ำเสียงและสติอารมณ์เวลาพูดอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
ถ้าเกิดแบบคุมให้มัน calm ไว้มันก็จะไม่ดราม่าขึ้นมานะครับโอเคอันต่อมา
อืม
Is it true that you got rid of the addiction problem? เฮ้ย
อืม
ได้ข่าวว่าเลิก
เหล้าก็ได้อ่า
เลิกติดแล้ว
เลิกเสพติด
เออ
อืม
อ่า
เหล่านั้นได้จริงเหรอวะ
อืม
อืม
มันอาจจะฟังดูเป็นเหมือนเป็นข่าวดีแล้วเกือบจะเหมือนว่าเรากำลังชมเขาเราเชียวเนาะ
อืม
อืม
แต่จริงๆเรากำลังบอกว่าเขาแบบมี problem มี addiction
ใช่ อืม
เออ
attacking มากๆ <chuckles>
attacking มากๆเนาะ
คือถ้ายกเว้นว่าเขาแบบ establish ไปแล้วหรือว่าเขาก็ label ตัวเองเหมือนแบบว่าเอ้ ย I'm a yeah
I'm an addict
อืม
แบบ hi <laughs> I'm a alcoholic อะไรเงี้ยแบบถ้าเขา label ไปแล้วมันก็ฟังดูดีแต่ว่า
เออ อืม
I don't think like that's still <tsk> Like it's something that Thailand has kind of like talk about enough, I think.
โอ เค
So I think this question would be a bit offensive.
อืม อืม
แบบว่าเอ้ยมึงเลิกติดเหล้าไหม
ก็จริง เอ
<laughs> หมายถึงว่าในโทนที่
อ
serious กว่านี้น้ำเสียงเมื่อกี้คือใครใช้กับคุยกับเพื่อนที่ชอบไปเที่ยวมากๆแต่ว่า
อืม อืม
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 จริงอย่างที่บอกไว้ว่ามันขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ของคนสองคนขึ้นอยู่กับน้ำเสียงและท่าทาง
อืม
และขึ้นอยู่กับว่าเรารู้จักเขาดีแค่ไหนด้วยนะสิ่งที่เราได้ยินมา
ใช่
มันสามารถจะเอามาโยนใส่หน้าเขาอย่างนี้ได้เลยจริงหรือเปล่าวะหรือแบบเฮ้ยเขาอาจจะเซนซิทีฟมากกับคำว่า addiction ก็ได้
อืม
อืม
ใครจะไปรู้นะครับแล้วเราถามยังไงดีอะ
บอกว่า Isn't it true that you have been drinking? อืมเป็นการถามเพื่อ confirmation จากเขาก่อนว่าเออจริงเปล่า
เราพูดแค่สิ่งที่เกิดขึ้น
อืม
อืมๆ
เนาะ คือเรายังไม่ได้ใช้คำว่า
ครับ
problem ยังไม่ใช้คำว่าแบบ addiction อะไรเลยแค่บอกว่าจริงหรือเปล่าที่หมู่นี้ดื่มหนักเหลือเกิน
อืม
อืม
พี่ว่ามันก็เป็นประโยคบอกเล่าเป็นคำถามแบบบอกเล่าอะที่ยังไม่ได้ accuse ใคร
ใช่ดู neutral
อืม
โอเคอ่ะ Were you sorry that you had caused a horrible accident?
อืม
เสียใจไหมเนี่ย รู้สึกเสียใจบ้างไหมที่นาย เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุอันโหดร้ายนี้ขึ้นเลวร้ายนี้ขึ้น
อืม
โคตร attack
<laughs> เอออันนี้จุกจริง <laughs> อันนี้จุกจริงอันนี้
จูกจริง
เห็นภาพเหมือนแบบคนแบบกำลังนั่งอยู่ริมทางแล้วแบบหลังจากที่แบบอุบัติเหตุร้ายแรงเกิดขึ้นมาแล้วคุณก็มาถามเหมือนนักข่าวมาจ่อไมค์ถามว่าคุณเสียใจไหมครับ
จุกจริง
<chuckles> อะไรแบบนั้นนะครับ
จริง
อืม
<chuckles>
ใช่ใช่ loaded จริงๆนะซึ่งถ้าสมมุติเกิดเป็นสถานการณ์แบบนั้นเนี่ยอาจจะมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องแต่สมมติเกิดเหตุการณ์มันผ่านมาแล้วนะครับแล้วก็เราก็อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่า
อืม ใช่
อืม
เราทึกทักไปแล้วว่า1เขา guilty
อืม
เขาควรจะรู้สึก
อืม
guilty 2เขาเป็นสาเหตุ3อุบัติเหตุมันเลวร้ายเหลือเกินมัน
อืม
ใช่
มีแต่สิ่งที่กล่าวหาและ attack ทั้งนั้นเลยนะครับ
อืม
อืมครับ
เพราะฉะนั้นเราอาจจะถามแบบตรงๆหรือว่า so how did you feel about what happened
อืม
อืม
กลางๆนะครับหรือว่า do you want to tell me about what happened บางทีก็อาจจะ ไม่อยากพูดก็ได้แต่ว่าอันนี้เป็นการเปิดโอกาสให้เขาเลือกได้ว่าเขาอยากจะเล่าหรือไม่
ใช่
อืม
อยากจะเล่า
อืม
นะครับอันที่6 why do you hate religious people
โอ้ <chuckles>
<laughs>
<laughs> อันนี้ก็มีความกระทู้ล่อเป้าเยอะเหมือนกันนะบอกว่า
ชัดเจนชัดเจน
อืม
ทำไม ได้ข่าวว่านายเกลียดคนพวกแบบ พวกศาสนาเหรอเคร่งศาสนาเหรอ
เคร่งศาสนาเหรอ อืม
อืม
โอ้โหมันเซนซิทีฟไปหมดเลยนะแล้วก็เชิญชวนคือพอมันบอกว่า
ใช่
เปิดโอกาสให้เขา yes หรือ no อ่ะบางทีมันจะ yes หรือ no ไม่ได้อะมันต้องอธิบาย
อืม ใช่
อืม
แล้วการอธิบายเนี่ยมันอาจจะต้องมาด้วยความเดือดเดือดเพราะว่าคุณชี้ชวนแบบคุณใส่เชื้อเพลิงมาเต็มที่เลย
อืมคุณใส่ไฟมา
อืม
คุณใส่ไฟมาแล้วราดน้ำมันมาแล้วนี่แบบโอ้โหพร้อมจะลุกแบบลุกโชนมากๆนะครับเพราะ
แล้ว <chuckles>
อืม
ฉะนั้นก็อาจจะต้องแบบปรับนิดนึงปรับเป็นยังไงดีเช่น
ก็ what's your thought on people who are religious
อืม
คือแบบเป็นคำถามปลายเปิด
น่าสนใจนะ บอกว่า what are your thoughts on คุณคิดยังไง religious people กับ people who are religious ก็มี sense ที่ต่างกัน
อืม
ใช
เหมือนกั่น การแบบว่า religious people พี่ว่ามันเหมือนการแบบ label คนนิดหนึ่งแปะป้าย
พวกเคร่งศาสนา
ใช่ แต่บอกว่า people who are religious ไม่
อืม
อืม
มันไม่ได้บอกว่าเขาเป็นแบบนี้เท่านั้นนะ
อืม
เออ ถูกไหม มันอาจจะแบบมันคือการเลือกใช้คำพูด
อืม
อืม
นั่นเองนะครับ แล้วก็เนี่ยหลีกเลี่ยงการแบบ labeling การแปะป้ายนิดนึงนะครับ Why are you so lazy
โอ้ <laughs>
เคยเจอคำถามนี้ไหม
เคยเจอครับ
เออทำไมขี้เกียจอย่างงี้วะ
เหมือนแบบเป็นเสียงจากมนุษย์แม่
<laughs> ได้ยินเสียงแม่ชัดเจนมาก
<laughs> ลอยๆ มา <chuckles>
ครับว่าทำไมแกขี้เกียจอย่างงี้วะเออ
อืม
ซึ่งเอาจริงแล้วเนี่ยต้องถามก่อนว่าเพราะเราเข้าใจได้ถ้าสมมติเกิดคำถามเนี่ยเราอยากจะแบบเปิดวอลกับคนคนนี้ซึ่งเรารู้สึกว่าไม่ไหวแล้วพฤติกรรมชัดเจนว่า
อืม อืม
มึงขี้เกียจมาก คุณก็อาจจะเลือกใช้คำถามนี้ได้นะ
ใช่
ไม่ได้แปลว่าห้ามนะครับ
อืม
อืม
แต่ว่าถ้าสมมุติเกิดหนึ่งเรายังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นสองเราไม่ได้อยากทะเลาะกับคนคนนี้หรอกแต่ว่า I have to say something
อืม
because maybe he or she said that he or she is gonna clean up
อืม อืม
and now he or she is just laying around and like
อืม
playing games and like watching cartoons or something
อืม
แล้วเราก็รู้สึกแบบไม่พูดไม่ได้แล้วอะ
อืม
อืม
แต่แทนที่จะบอกว่า why are you so lazy เราก็อาจจะบอกว่า well I think you said you were gonna clean up today, so how's that going?
อืม
อื ม
Yeah, ask for confirmation first.
ใช่ว่าเอ๊ะได้ข่าวว่าเห็นบอกว่าจะทำความสะอาดใช่ป่ะวันนี้
อืม
เป็นไงถึงไหนแล้ว <laughs> มันก็จะฟังดูกลางๆ
<laughs> ถ้าบอกว่ายังไม่ได้ทำ อะไร
<laughs> เป็นมือ
แล้วค่อยถ้าเกิดแบบว่ายังขี้เกียจอยู่ยังไม่ทำแล้วเราจะชวนทะเลาะกันทีหลังก็ยังไม่สายอ่ะ
เออ
ใช่
อืม
แต่ถ้ามันแบบไม่จำเป็นเราจะได้เลี่ยงไงเลี่ยงสงครามที่ไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นมานะครับหรือว่าก็ถามไปเลยว่า
อืม อืม
do you need help
อืม
อืม
มันก็จะฟังดู friendly มากขึ้น
ใช่
อืม
นะครับโอเคอีกคำถามหนึ่งที่น่าจะเจอกันบ่อย Why you so angry at me?
เออ
อืม
<chuckles>
คือทำไมแกโกรธอะไรฉันนักหนาขนาดนี้วะ
อืม
รู้สึกยังไงเวลาได้ยินประโยคนี้ครับ
เคยใช้คำถามนี้ถามคนอื่นแบบตอนสมัยมัธยมแล้วก็เขาจะแบบเหรอ
อืม
<laughs> แบบว่าเขาจะแบบเหรอ
<chuckles> Am I angry?
ไม่รู้ตัว
Am I
<laughs>
do I look angry จะแบบเหมือนคือหลายๆครั้งเราก็จะ assume ไปแล้วแบบคือหลายๆครั้งหลายๆครั้งที่เราถามคำถามแบบ
อืม
why you angry at me หรืออะไรเงี้ยมันคือมันจะไม่ใช่แบบ
อืม
things that happen เดี๋ยวนั้นอะส่วนใหญ่มันจะแบบสัก30นาทีชั่วโมงหนึ่งหรือว่าถ้าเป็นเพื่อนกันก็คือแบบอ่ะเห็นแล้ว2-3วันแล้วเริ่มแปลกๆแล้ว
อืม อืม อืมอืม
แล้วก็ถามคำถามเนี้ยบางทีถ้าถามคำถามนั้นไปตรงๆเลยแบบว่า
อืม
like why are you angry at me คือแบบมันเหมือนแบบ <chuckles> มันจะมีความ
อืม
อืม
แบบฮะถ้าเขาไม่ได้ คือและยิ่งถ้าสมมติเขาโกรธอันนี้คือถ้าเขาไม่โกรธเราอันนี้ก็แบบรอดไปก็ฮ่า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 
ครับ
อืม
ขำๆไปแต่ว่า
<chuckles> เออ
<chuckles> แต่ว่าถ้าเขาโกรธเราอยู่แล้วเราเหมือนเปิดไปด้วยคำถามที่มันแบบ
อืม
อืม
<laughs> แบบ
poking เหรอ
อืม
จี้ๆอ่ะ
เออ
เพราะพี่รู้สึกว่าหลายๆ
เขาก็
ครั้งคนที่โกรธ
มันก็ยิ่งแรงได้
provocative
เขาไม่ได้อยากจะยอมรับว่าตัวเองเขาโกรธเนี่ย ถูกปะ
อืม
แม้แต่เราด้วยลองคิดย้อนไปดิหลายๆครั้งเวลาเราโกรธเนี่ยเราไม่ได้อยากจะ
อืม
พูดออกมาว่าเราโกรธเพราะว่าอะไร
ใช่
อืม
Sometimes we are just serious
อืม
We are taking that issue very seriously
เออก็จริง
แต่ว่าคนอื่นมา label ว่าเออเนี่ยเรากำลังโกรธเรากำลังใช้อารมณ์มันเหมือนกับเขากล่าวหาว่าเราแบบ lose control
อืม อ่า อ่าเออแล้วเราก็ไม่ชอบจะเป็นคนที่แบบ
อืม
lose control เนอะ
ใช่ครับอืม
อืม
จริงๆแล้วแค่เปลี่ยนนิดเดียวว่าจากที่บอกว่า why are you so angry at me เป็น are you mad at me are you
อืม
อืม
angry at me คือมันเปิดโอกาสให้เขา ตอบได้ว่าโกรธหรือไม่โกรธ
ใช่
แล้วอธิบายกันต่อได้แต่ถ้าสมมุติเกิด
อืม
why are you angry at me มันคือเหมือนกับเราเคาะแล้วฟันธงไปแล้วว่าเขาโกรธ
อืม
ซึ่งถ้าสมมติกับคนที่ไม่ได้โกรธหรือว่ายังไม่อยากพูดเนี่ย มันก็จะชวนจี๊ดขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นปรับนิดหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ
จริงจริงครับ
อ่ะมีอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันคือคำถามตระกูลนี้คือ why is something better than something
อืม
คือ why is Apple so much better than Android
Yeah
โอ้อันนี้คือ ชวนให้เกิดดราม่ามากๆนะครับ
อืม
หรือว่า why do you เหมือนกับ why you so angry at me เมื่อกี้นะ why do you hate จุดๆๆเนี่ย
อืม
อืม
why do you hate children
อืม
อ๋อ
คือมันทำไมเกลียดเด็กอย่างนี้วะ
อืม
เอออันนี้ก็เป็นคำถามประเภทเดียวกันกับ why you angry เหมือนกันคือเดี๋ยวนะเหมือนกับเขาแปะป้ายเราเรียบร้อยแล้วว่าเป็นบอกว่าเป็น kids hater
อืม
ใช่
อย่างเงี้ยซึ่งบางทีเราอาจจะไม่ได้อยาก
<chuckles>
พูดตรงนี้ออกมาหรือว่า
อืม
ถ้าเกิดเป็นพี่พี่อาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่ไม่ได้เกลียดพี่แค่ไม่ชอบเฉยๆ
อืม
ซึ่งแบบ that's a big difference. I don't love them, I just don't like them.
Yeah อืม
I just don't like to be around them and I don't want to deal with them.
Yeah
I don't want to handle their problem and stuff. แต่มันก็แตกต่างจากคำว่าเกลียดเด็กมากอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือ loaded question เพราะว่ามันกล่าวหาไง
อืม
มันเป็นการไปกล่าวหานะครับ รวมมาถึงคำถามสุดท้ายซึ่งน่าสนใจมากอันนี้ถ้าเกิดให้เห็นแบบ เห็นแต่ตัวหนังสืออย่างเดียวอะจะไม่รู้สึกเลยว่ามันอันตรายหรือ toxic ตรงไหนวะ
อืม
อืม
คำถามนี้คือ do you want to pay with cash or credit card
อืม
อืม
อันนี้สถานการณ์คือยังไงครับดิวหาคำถามนี้มาใช่ไหม
ครับคือ context บริบทมันคือเมื่อแบบ sales person หรือว่าคนขายของ
อืม
อะไรเงี้ยเขาทึกทักไปเองว่าเราอ่ะ
เจ้าละ
จะซื้อแล้ว
<laughs> เออฮะ
<laughs> ทั้งที่จริงๆเรายังไม่ได้บอกตกลงเลยว่าเราจะเอาอันนี้แต่ว่าเขาก็จะถามว่า
อ่า อ่าฮะ แต่นึกออกเหมือนกันนะเช่นสมมติเราลองไปเป็นชุดที่8แล้วอะ
อืม อืม
เออคุณลอง8ชุดแล้วอะ แล้วเขาก็แบบ
<chuckles>
ตกลงเอาไงเนี่ยเออก็อาจจะ
อืม
อืม
ถามเลยว่าตกลงจะจ่ายเงินสดหรือจ่ายเป็นบัตรเครดิตคะ
อืม
อืม
จะได้รู้ว่าตัดสินใจ
อืม
อืม
ได้แล้วเอาไงกันแน่อะไรเงี้ยเนาะ
แทนที่จะถามว่าแบบจะรับไหมคะอะไรเงี้ยก็มัดมือชกไปเลยว่าจะจ่ายเงินสดไหมคะ
มันจะมีความมัดมือชกเนอะมีความ
ใช่ครับ
อืม
แบบคิดทึกทักไปแล้วว่าจะอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
อืม
อันนี้มันอาจจะเป็น tactic ของ sales person เหมือนกันว่า
Yeah.
Yeah.
แบบถามไปเลยแล้วกันว่าจะจ่ายด้วยอะไร
อืม
อืม
ซึ่งการที่จะบอกว่าอ๋อยังไม่เอาอาจจะเป็นการสิ่งที่พูดยากสำหรับลูกค้าบางคน
ใช่
ที่อาจจะมีความรู้สึกแบบไม่กล้าหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอย่างเงี้ย
อืม อืม
เขาก็เลยบอกว่านี่ก็เป็น loaded question ประเภทหนึ่งเหมือนกันแต่เรากลับมองว่ามันแล้วแต่การใช้งานเนาะ
ใช่ครับ อืม
เอาไปใช้ให้ดีมันก็เป็นแท็กติกที่น่าสนใจแต่ถ้าสมมติเกิดมีเจตนาร้ายมันก็ดูแสบๆเหมือนกันประมาณหนึ่ง
อืม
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 เหมือนกับถ้าสมมติเกิดเราเซโนหรืออะไรอะ เขาจะคำถามนี้จะทำให้เราได้อายอะ
อืม <chuckles>
หรือแทนที่จะถามว่าบอกว่ารู้สึกยังไงชอบไหมอยากจะดูอันอื่นอีกไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยถามไปเลยว่าไม่ทราบจะจ่ายด้วยเงินสดหรือบัตรเครดิตค่ะ ดู นิดนึงเหมือนกันนะครับ
อืม
อืม
so นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่า loaded question เราเรียนรู้อะไรบ้างจากคำคำนี้วันนี้
คิดว่าเป็นคำว่า prejudice ครับ
อืม
คือเหมือนแบบว่าเราตัดสินเขาไปก่อนแล้วโดยที่แบบเรา assume ไปแล้ว
อืม
อืม
แล้วเรายังไม่เห็นแบบ ทั้งหมด
อืม
ของสิ่งที่มันเป็น
อืม
อืม
มันก็เลย ทำให้เกิดปัญหาได้ถ้าสมมติว่าคนมันไปจี้แบบหรือว่ามันเป็นเรื่อง sensitive ของคนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
อืมมันชวน
อืม
ดิวอะดิวได้อะไรบ้าง
drama เนาะ ดิวรู้สึกว่าwords and language are very delicate
อืม
คือเหมือนกับว่าเราแค่เปลี่ยนคำพูดนิดเดียวอะมันก็เปลี่ยน
อืม
atmosphere เปลี่ยน feeling อะไรได้เยอะมากเลยครับ
อืมอืมอืม
คิดว่ามันเป็นเรื่องละเอียดละอ่อนละเอียดอ่อนมาก
อืม
ใช่ใช่จากนางร้ายเป็นเพื่อนนางเอกได้เลย
อืม ใช่ใช่ <laughs>
<laughs> ถามด้วยความห่วงใยขึ้นมานะบอกว่าเออเธอเป็นอย่างนี้หรือเปล่าแต่จะบอกว่าทำไมเธอเป็นคนอย่างนี้
อืม
<laughs> มันก็
อืม
เปลี่ยนไปได้เยอะเหมือนกันนะครับ
ครับ
ซึ่งใช่หลายๆคนเนี่ยสิ่งที่มันจะเห็นชัดคือเรื่อง ภาษาน้ำเสียงต่างๆนะแต่ว่าสิ่งที่เราบางทีมองข้ามอ่ะมันคือคำเล็กๆบางคำอย่างที่ดิวพูดเลยเปลี่ยนจากแค่บอกว่า
อืม ครับ
why เป็น do you อะไรอย่างเงี้ยแค่นี้ก็ต่างเยอะแล้วนะก็คืออย่างน้อยเราเปิดโอกาสให้เขาอธิบายตัวเองหรือเปล่า
อืม
อย่างน้อยเราไม่ทึกทักไปเองว่าเรารู้ว่าแกเป็นยังไงตอนนี้เพราะฉะนั้นแกโกรธอยู่รู้ไหมตอนนี้แกเป็นคนเกลียดเด็กรู้ตัวป่ะ
อืม
<laughs> ถ้าไม่มีคำสิ่งเหล่านี้บางคนจะรู้สึกเหมือนแบบ งั้นก็ไม่ต้องมาถามไหมเพราะว่าก็คิดแล้วเข้าใจว่าเราเป็นอย่างนี้ไปแล้วนี่นะ
อืม
อืม
ไม่เห็นมีประโยชน์ที่จะต้อง มาถามคำถามเหล่านี้เลยเพราะฉะนั้นมันก็จะดูเหมือนคำถามชวนตีชัดๆเนี่ย
ครับ ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างที่เน้นนะครับว่าถ้านี่ไม่ใช่เจตนาของคุณในการที่อยากจะดีเบตในการที่อยากจะเปิดวอร์อยากจะแหย่ให้คนหัวเสีย
หรือว่าล้วงข้อมูลอะไรบางอย่าง
หรือล้วงข้อมูลอะไรบางอย่างซึ่ง
อืม
ผมว่ามันก็ มันก็อาจจะแฟร์ถ้าบอกว่าคุณก็มีสิทธิ์จะใช้ loaded question เป็นอาวุธในสถานการณ์ที่คุณคิดว่าคุณอยากใช้
อืม
แต่ถ้าสมมติเกิดนั่นไม่ใช่เจตนา คือคนนี้ก็รัก คนนี้ก็ไม่อยากทะเลาะด้วย
อืม
อืม
อยากจะอยู่กันอย่างดีๆ ก็ควรจะต้องระมัดระวังคำเหล่านี้ อย่าไปคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะบางทีเราจะมีความรู้สึกว่า ก็เพราะว่ามันกวนตีนเนี่ยเพราะว่ามันไม่ตอบ เพราะว่ามันอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆมันอาจจะอยู่ที่คำถามแล้วก็คำที่คุณเลือกใช้ เท่านี้เองก็ได้
อืม
และนั่นก็คือคำนี้ดีประจำวันนี้ครับ โปรดติดตามรายการของเราได้นะครับ โดยการฟังทาง Spotify ฟังทางApple Podcast ก็ได้หรือว่าแอปพลิเคชันไหนก็ได้ที่คุณฟัง Podcast แต่สมมติเกิดอยากดูด้วยนะครับ เหมือนกับอย่างที่ episode นี้มีให้ดูก็คือไปที่ YouTube แล้วก็ Search KND Studio Channel นะครับ ใครที่อยากจะใกล้ชิดกับเรามากขึ้น อยากจะช่วย support ช่องของเรานะครับ อยากจะได้คอนเทนต์ดีๆ พิเศษที่ออกแบบเพื่อคุณโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับวิดีโอ audio เป็นอีเวนต์ เป็นคอร์ส เป็นเวิร์กช็อปหรือต่างๆ Merchandise ด้วยนะครับ ก็กดจอยใกล้ๆกับปุ่ม subscribe ที่ KND Studio YouTube Channel ได้เลย แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของ KND Club ซึ่งเป็น Bilingual Community ที่เราจะมาเจอกันแล้วก็พูดคุยกันอย่างน้อย แน่ ๆ อันหนึ่งที่เราอยากจะให้เกิดขึ้นคือ คนที่อยู่ในช่องเราเนี่ยต้องพูดภาษาอังกฤษอย่าง happy มากขึ้น คล่องขึ้นเก่งขึ้น แล้วก็ชอบภาษาอังกฤษของตัวเองนะครับ ผมบิ๊กบุญครับ วันนี้ต้องไปก่อนแล้วครับ แล้วก็อย่าลืมเข้ามาสะสมศัพท์กันทุกวันวันละนิด ภาษาอังกฤษจะได้แข็งแรง สวัสดีครับ
TheStandardPodcast, eye opening for your ears.